กราบสวัสดีตอนแลงจ้า พ้อเห็ดอีกแล้วจ้า
ไปอีกแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้สิได้หลายจุ่มหรือบ่
เออ เข้ามาส่องเบิ่ง เพิ่นว่าเห็นอีกแล้วพี่น้อง จักสิได้จักจุ่ม
จุ่มที่สองเนี่ย จุ่มที่สามเนี่ยหญิง
เอา
จุ่มที่สาม โอ้ย สี่จุ่มจ้า
เอา ใส่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ นี่ กำลังจุ่มจ้า มื้ออื่นนี่คือคุบแก้วแล้วนี่
เนาะ
จ้า เอาจ้า ไปเขี่ยต่อนะจ๊ะ เบิดแล้ว
นี่นี่นี่เฮ้ย
เอา
คือน้อยเด้อนี่
น้อยกาวโลด
แต่ว่ามันน่าจะออกลำลายอยู่เลยเนาะ นะเนาะ
อ๋อ
เอามันออกเป็นบอลเนาะ
เคลียร์จ้า เคลียร์จ้า
ง่ายจ้ะ อันนี้คือลอยไปแบบนี้อัน
ในสาย
จูบมัน โอ้ย ซ้ำหนึ่งบ่เห็นเนาะ คันบ่ก้มจนตาย
เบิดละบ่ สิมีแต่เท่านี้บ่
เบิดเลยเธอ
จังว่า
โอ้ย นี่ โอ้ย คอมันหลุด
ในสาย ในสาย ในสาย
คอหลุดสองอัน หลุดอันหนึ่งเฮ้ย
เอากระตา
มาเธอ โอ้ย สามสี่จุ่มหมดเลยเธอ ไปทางเธอ
ในสาย
ในสาย ไปทางคุณ
ในสาย โอ้ย ว่าสิบ่ได้กัน บุญบ่นางวัน เออ นางวันมามื้อค่ำนี่พี่น้อง
ไปสิส่งไปให้นางเบิ่งอยู่
เออ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ จุ่มนะ กำลังจุ่มนะจ๊ะ พอดีเลย พอดีหมกจ้า คนละบ่
เธออย่ามือนะจ้า เอาไม้ด้วยจ้า
เอาเคลียร์ก่อนพี่น้อง
เธอ
ไหนมันสิบ่ลามบ่
เนาะ
เออ มันก็เด้อพี่น้อง มันก็เด้อ เคลียร์ มันก็เด้อ
เอาเข้าใหม่ลงอย่างนี้
ดี นี่เจ๊ตุ๋ยนี่
ถูกบ่
เออ นี่ ดีพี่น้อง
มันจะออกไปจังเนาะ เออ ทำกันเนาะ
กำลังสวยๆเลย มันกำลังพ่น อื่นเขาก็ต้องมาแต่เดิกแล้ว
เออ
แต่เดิกบ่แม่นว่าลูก ตื่นมาแล้วสิหานอนคือเก่าเด้อ
อ้าว โมงปลุกมันยังมืดเนาะ
เฮ้ย
ยังหมอกลายเนาะ
จ้า มืดละบ่
โอ้ย คือมาดำที่เฮ็ดอันนี้นะ
เออ เคลียร์ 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 มาจ้า บ่อนเอามื้อเช้านี่ค่ะ กายเมือเนาะจ้า เมือจากบ้านตุ้ยๆ กะ โอ้ย มื้อเช้านี่ก็คือบ่เห็น พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใบไม้นี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า นี่ ดอกน้อยๆ ก็ยังออกให้เก็บอยู่จ้า มื้อเช้านี่พาบ่เห็นเนาะ บ่อนเอาแต่เช้ากับเจ๊ตุ้ยๆ มื้อเช้านี่พี่น้อง ได้อยู่สามดอกน้อยหนึ่งเนาะ เลาะหาอีกก่อนนะจ๊ะ ว่ามันจะออกอีกหรือไม่หรือยังไง หรือว่าพรุ่งนี้มันถึงจะออกเนาะ เออ หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า ยังออกอยู่นะจ๊ะ ดอกน้อย สี่ดอก และนี่ก็ยังออกอยู่เนาะ เท่านี้แหละเบาะ หรือแนวใด เก็บเพิ่นก่อน ว่าละบ่ เนี่ย ไม้เต็งจ้ะ นอนตายเรื่องๆ อยู่นี่ เออ มื้อเช้านี่ไผบ่เห็น มื้อเช้านี่บ่เห็นจ้า นี่ มายามรอดแลงกะลำเก่าจ้ะ ลำเก่ามื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ ไปตื่มสกัดเนาะจ้าเนาะ เออ หาต่อนะจ๊ะ ส่วนเขาว่าเอื้อก็เมือแล้ว เขาเอื้อซีก็เมือแล้ว เมื่อยจอบ แม่ใหญ่เจี๊ยบว่าซั่น เมือจ้า เมือจ้า แทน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  <laughs> มาฮอดพี้ละจ้า ฮอดบ้านบ่าวน้ำกับบ่าวเอื้อนะจ้า ออกมาแต่โคกแต่ป่าเด้อจ้า เออ ผู้ มาเบิ่งนะจ๊ะ
หาเล่นกองหินกันเด้อ เด็กน้อยเด้อ ขอฝากเด้อ
สิมาหาแนวกินเด้อนี่พี่น้อง บ่แม่นหยังเด้อนี่นะ สิมาดูงัวมันนะคะ ปล่อยงัวนะเข้ามา ลุบๆๆๆ เข้ามา เออ
อ้าว ฉันบ่มีงัว
เนาะ เออ
ยังมาปล่อย
นะ บอกแล้วกันกะขี้คร้านไล่ลงมาเนาะ เพื่อสิไล่ลงมาก็เมื่อยหนึ่งเนาะ
นั่นบ่
มาจ้า มารีวิวนะจ๊ะ ทุจ้า นี่ก็เครือมันนะจ๊ะ นี่แหละมัน เออ มันอะไรนะ เขาเอิ้นมันหยัง
นี่มะอึหรือมะโม
มะอึหรือมะ โอ้โห โอ้ย ว่าสิกำลังสิว่า มะกอกน้ำแม่นแต่ว่าเฮ้ย เออ
จอนี่สิพอกินอยู่บ่
ในสายเฮ้ย เอาสำคัญหามา โอ้โห
เพิ่นจะฉันสิเพิ่นงามกว่าหมู่อันนี้ไปแล้วนะ
เออ
ได้บ่เป็นฮอดหมาก
หมากท่ออีหยังนี่สำคัญหำหมา มานะจ๊ะมาดูบ้านบ่าวเอื้อนะจ๊ะนี่กำลังเป็นรูปเป็นร่างเด้อทุกคน
มันพอขุดแล้วนะ
มีแต่อันเป็นตะกิดรอบเฮือนรอบซ่านนี่กะนี่ บ่แม่นมันอันนี้ล่ะบ่เฮ้ยตัวบ่ได้พริกเบิ่งบ่อันนี้นั่น มาอึนี่ โอ้เครือมันกับโพดโพพี่น้องเอ้ยโพดว่างาม
มาขุดเบิ่งดูฮะ
อันใด ขุดเบิ่งดูน้ำพอกินแล้วบ่จ๊ะเฮ้ย
มาพี่
เออ
เนาะมันงามโพด
มันงามโพดแล้วนะเฮ้ย พอกินแล้วบ่จัก
โอ้ยมาอึก็แข็งอยู่นะ อันนี้ คุยจะเห็นแล้วนั่นเรากินนะ
หมากน้อยๆ
จะสิกินซะบ่
เออเจ้าสิกินไว้ใส่แกงหน่อไม้
โอ้เบิ่งมันจนเหลืองเธอว่ามันสิบ่มันบ่
อ๋อ สังกะปั้นจ้ะ
ฮะ
<laughs> สังกะหำมาเนาะ ขุดเบิ่งดูมันเป็นอะไรดำพอกินแล้วบ่พอกินกับขุดนะเฮ้ย เออ
จงไว้ได้บ่
อย่าจงว่าได้เอาไปหากินได้เออ
ปาดอ่ะมันคือแตกเขิมงูมันง่ายอาร์ต
นี่โหมัน
แต่เขิบอีกแล้ว
นี่นะนี่มาเบิ่งนี่
ในเสือ
นี่
ในเสือ
นี่มันแตกเขิบนี่
แต่เขิบบ่แม่นดินเจือนบ่เฮ้ยมีแต่ว่าดินอันแตะเขิบซื่อๆเฮ้ย
บ่ได้ บ่อีน้อย
เอาขุดน้ำ ขุดน้ำขุด
โอ
โอ้้ย
ย
สิปากแห้งเฮ้ย เดี๋ยวพี่ลายจะมาเบิ่งซ่องเบิ่ง
ปากแข็งแบบ
โอ้ยคือสิน้อยแต่น้ำ
โอ้ยเออ
นะ
โอ้ยคือสิมานอนนี่แน่เฮ้ยบ่เออทมไว้ทมไว้
พี่ตัวมันใหญ่
หาว่าวมันดินแตะเขิบพ้นเชาะแล้วแตะเขิบซื่อๆเออ
เอ้า เออ
เนาะ
นี่ มันขาดเลยเด้นะ
โอ้ยยังน้อยเฮ้ยยังน้อยยังน้อย
ขาดแล้วนี่
ห่ามึงยังน้อย
ยัง แต่เขิบยังใส่นี่นะ
มันแตะเขิบอันนี้ซื่อ
ทีมันแตกเขิมนี่โอ้ย
พี่อัด
ๆในสิได้
ป๊าบมึงพี่
ในสิได้อันนี้เอา
นี่เออนี่
โอ้ยมันพอควัดแล้ว
คอขวัดแล้วเว้ย
เอาขวัดได้ไหมคันว่าพอขวัดนะ
พอโมกกันได้นี่บ่ อันนี้เลยเอาเนี่ยให้โต
เอา โอ้
อ่ะมันเหลือง
เนาะมันเหลืองจ้า
มันเหลือง
นี่
พอดีแล้วเขาก็ขวดคายมาทอเขานี่เฮ้ยโตว่าสิบ่ว่านะได้เฮ้ยนี่
โอ้
นี่เออนี่
ย
มันจังบ่เป็นแม่
พอแล้วเอาขาดเลย ขาดแล้วก็มามกเลยเฮ้ย
นี่ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่
เออนี่พี่น้องนี่ ก็ได้อยู่เนาะ
นี่อาร์ต
ในใจ ปาติโต ซ้ำไงซ้ำใหญ่กว่า
โอ้ย
เจ้าว่ามันสิเป็นแม่หรือครับบ่คูดนี่
แขน
เออ
เอา
อัน
โอ้
อี
เดเห็นบ่
คือจะมาหัวปุ่มแต่เฮ้ย
ห้าม เอาถึงจิปูก็ใหญ่นะ
คือจะมาหัวปุ่มแต่เฮ้ย เนาะ
นี่เฮ้ย
เนาะ
จุงเลง
เออ
โหนี่ก็ดิ
ใหญ่เลยเฮ้ยบัดอันนั้นจะมาคุดเฮ้ย
เนาะ
ห่อขาว
นี่นี่ นี่น้ำนี่
นี่โหตะลุม
นี่หัวตะลุม
ไม่ใส่เฮ้ย
ตัวใหญ่ได้อาร์ตใหญ่ได้นี่
นะ ไปคุดเฮ้ย
เอ้ามันถึกนั่นมันไปอีกแล้วหัวหนึ่งเนี่ยทั้งคุณนะ
คันคุณเอาตายเบิดดำเจ้าคุณหักนะ
มันบ่ตาย
นี่เอาชั่วหัวมันก่อน
คุณหักนะตายเบิดเฮ้ย
ไปพอสำนันคนนึงละ
เออ
นี่เฮ้ย
เนาะมันเหลืองโอ้ยสิ่งที่ฉันชอบคือมันเหลือง
นี่หัวนี่ละ
มันขาดแล้ว
นี่ตัวนี้ไม่ขาดแล้ว
ออกมาแต่ป่าแล้วก็มาหาขุดมันกินเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ หาเห็ดกะพอได้อยู่ มื้ออื่นเฮาจะไปจอบแต่เดิกแต่ดื่นนะจ๊ะ
มันลงจิมๆ แล้วนะอันนี้
นะ ถมไว้ ตัวนี้ก็เอาไว้กิน เออ มาจ้า มาหารีวิวกันต่อนะจ๊ะ เออ ผู้
หาได้มาหมกแล้วนี่
ฉันได้มาหมกแล้วนะจ๊ะ ผู้เครือมันเครืออะไรยังไง แตะเขือปอเฮ้ย เครือมันนี่ส่วนเฮือนของเพิ่นเนาะ กำลังเป็นรูปเป็นร่างนะจ๊ะ ตั้งกกทรงกกเสาเนาะ เนาะ ผู้ เครือมันอ้อมเฮือนอ้อมซานจ้า ไปเบิ่งนะจ๊ะ ผู้หมากอิหยังโคโลโกเกะ บ่แม่นหมากโมบ่เฮ้ย เออ กบหมากถั่วดินจ้า เตรียมแล้วจ้า เตรียมซื้อนะจ๊ะ พอซื้อก็ซื้อ พอขายก็ขายเด้อจ้า อันนี้คือหมากอะไร อันนี้คือหมากอะไร หมากฟัก ไม่ใช่หมากโตนใช่ไหม ผู้ หลายหมากอยู่เด้อจ้า ว่าแม่นหมากโมนะจ๊ะ โคโลเคเล เออ มาเบิ่งตัวนี้ซะ มาเบิ่ง โอ้ย แกงใส่ไก่เด้เนาะน้ำเนาะ แกงใส่ไก่เด้
เออ เคยสิพอแล้ว
โอ้ จนมันหม่นแล้วน้ำ เจ้ายังสิว่าบ่ ยังสิพออยู่บ่ ผู้ แกงใส่ไก่นะพอดี
ตอนนี้มัน
โอ้ย ตัวนั้นมันแมงแล้วน้ำ
แมงหลายมากอยู่
มันแมงแล้ว จับไก่จะมาฆ่าใส่
ไก่โอเป็ดเจ้า
อันใด หมากถั่วดินนี้ ขุดเบิ่งแล้ว ขุดเบิ่งแล้ว
มันเฮ็ดอยู่ได้นี่นะ ถมก็ไม่ได้นะ เห็นบ่
ได้ คือว่ามันมีได้
ขุดเบิ่งดูเฮ้ย ขุดเบิ่งดูเฮ้ย เป็นจั่งใด ยังอ่อน บ่คือยังแก่
โอ้
จนบีบบ่ลง เอายังมาอ่อนจ้ะ
นี่ อันนี้จนแตกงอกแล้วนี่
ผู้
ผู้ ผู้
โอ้ ยังอ่อนอยู่น้ำ ยังอ่อนอยู่เฮ้ย
ยังอ่อนอยู่ บัดตัวอื่นคือแตกงอกซะ
นะ
ตัวแก่ตัวอ่อนเด้อ คือกันกับเฮา
คือกัน
มีแต่ควัดลง
มันสิเน่าบ่ได้ ควัดลงบ่ได้
นะ ควัดลงแล้วนะ โอ้ จนมันออกไหมเฮ้ย
หงามันน่ะ มันจนอันนั้นแล้ว
หั่น พี่น้อง จนว่ามันโป่งไหม้ได้นี่นะ มันโป่งไหม้ได้นี่นะเฮ้ย นี่นะ ตัวนี้นะ คือโป่งไหม้นะจ๊ะ จากหัวนะจ๊ะ ตัวนี้นะ
เงามา มันโดนเงา มันก็อันนั้นอยู่นะ
ตัวนี้ด้วย
อันนี้เฮ้ย ตัวสิขุดบ่เฮ้ย
ขุดบ่ ขุดหรือบ่ขุด
ขุดหรือบ่ขุด
ลกหรือบ่ลก
อ่ะ ลกเบิ่งอันหนึ่ง เป็นอันใด คืออยู่บ่
มันขาด
ขาด
มันดินแน่น
ดินเหนียว
ดินเหนียว
เออ มันแน่นแล้ว
แน่นแล้ว
มันก็ตัวแก่ตัวอ่อนแล้วอ่อนตำหลัง
ถมไว้ ขายจ้า
ขาย ขายบ่เฮ้ย
ซื้อ ขายก็ขาย
เนาะ แกงใส่ไก่เด้ หมากฟงหมากฟักนี่เนาะ แต่กะดกนะจ๊ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ดกแฮง โอ้ย ขี้ดินน่ะดกแฮง
ขี้ดินเต็ม
ขี้ดินเต็มอาญะจ้า แฮงขี้คร้านล้างแล้ว คันได้ดีนะ ลกโลดเฮ้ย
ลกแล้วว่าให้มันพอโต ลกแต่เหง้าเดียวมันก็บ่พอเลย
โอ้ ก็แนวนั้น แต่ว่าโอ้ย เอาแล้วขุดเอาเบิดแล้วเฮ้ย ตัวเฮาไลฟ์สดมื้อนั้นนะ
อันใด
ไปหาช่องเบิ่งเบิดแล้ว
ยังบ่ทันได้อิหยังในเฮือนเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ย
ถมก็บ่ได้
ซาเบิ่งดูเฮ้ย โอ้ กันละขี้เงาะล่างนี่เฮ้ย
นั่นน่ะคือบ่ขาดเพิ่นน่ะ
กันขี้เงาะล่างนี่ มันดินเหนียวนี่
บ่ได้คือดินทรายได้
เออ สมเขาว่าปลูกใส่ดินทรายหั่นแหละ โอ้ย ดกแดงพี่น้อง ว่าบ่ดกกะดกนะจ๊ะผู้ เออ เนาะ ถมแหละ สรุปถมกับบ่ถมนะซ้ำกันอยู่เฮ้ย
นี่มันก็ได้
บ่ถม
นี่ นี่มึงได้ผู้คันถมนะ
เออ
มันบ่บ่น่ะเบิ่งนี่
มันพอ เออ
เอามันเฮากันใหญ่
มันเป็นติ่งอยู่ได้เฮ้ย คันถมมันบ่ใหญ่พร้อมกัน เนาะ เออ นะจ๊ะ
คันถมผัดนี่ นี่ นี่ ได้
ก็ได้อยู่ แต่คือว่าหั่นแหละ เขาว่าปลูกหมากถั่วดินต้องปลูกใส่ดินทรายเนาะ
นะ บ่นั้นซ้ำ
ของเฮาผัดว่า เออ เนาะ ปลูกบ่อนเดิ่นว่าง เออ ก็บ่ให้มันว่างเนาะ ปลูกได้ปลูกนะจ๊ะ
ขาดเพิ่นอัด
โอ้ย
มันบ่อยาก
ดก เอา เขาสิว่าแนวนั้นเด้อ บ่อยากกะถิ่มไม้ซั่นเด้อ
เขาบอกจะถม เห็นบ่ถมแล้วนี้
เอา ของกระถมสองสามเหง้านี่ละ
โอ้ย ขาวคือขาวซะเฮ้ย เบิ่งหน่อยซะเฮ้ย เอาคือขาวซะนะเฮ้ย เอาอีหยัง
คือผู้
เออ มันแข็งมันได้อยู่
คือขาวซะนะ บัดเฮาถมใส่ดินทรายคือซะมาเหลือง เออ เนาะ เออ มาจ้า โพดพะเวออกมาแต่ป่าแล้วก็มาหาขุดมันบ่าวเอื้อบ่าวน้ำนะ เออ มันว่าซาน หมากถั่วดินเบิ่งแหน่พี่น้อง หมากถั่วดินดกแฮงขนาดบ่ได้ปลูกใส่
ดินทราย
ดินทรายเด้เนี่ย ปลูกใส่ดินดากนะจ๊ะ เออ ส่วนไปหาเห็ดปวกก็คือได้อยู่เนาะ กำลังพ่น แล้วก็มื้ออื่นเช้าเฮาจะไปตะเดิกปลุกแม่นางโฮงโฮงนะจ๊ะ เออ ได้อยู่แต่ว่าได้ ไปจ้า ดูจ้า ดกแฮงจ้า มาเฮ้ย แต่สิจบแล้วนะเฮ้ย
เออ มันเป็นสีขาว
ว่าจังได๋เฮ้ย เอาว่าแนวใดเฮ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย แนวใด
อันอยากขายอยู่
อยากขายอยู่บ่เฮ้ย พอขายก็ขายบ่เฮ้ย
เออ พอขายก็ขายอยู่
มันสิขายได้ดี
เนาะ หรือว่าเฮาลกซะก่อนบ่ ก็ขายเนาะ
พูนไปลกอยู่เฮือน
บ่เมื่อยเด้
เอาละพี่น้อง มาฮอดนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปหาเห็ด เออ เข้าป่าหาเห็ดรอบค่ำแล้วก็มาหาขุดหมากถั่วดินนะจ้า ที่บ้านบ่าวเอื้อบ่าวน้ำนะจ้า อันนี้คืออยู่บ้านบ่าวอาจได้ ตอนนี้คืออยู่บ้านบ่าวอาจจ้า ถ้า
บ้านเธอหรือบ้านฉัน
บ้านฉันสิ
นี่บ้านฉัน
อ๋อ จ้า
บ้านเธอ
<laughs> ถ้าว่าเฮือนจุเพิ่นแล้วก็คือใกล้กันแฮงประมาณ 100 200 เมตร 200-300 เมตร
200 เมตร
เออ ประมาณนี้เนาะจ้า เอาแหละจ้า จะได้ก็ขอบโมกขอบใจทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดมาเบิ่งหาเด้อจ้า สวัสดีจ้า ฝากติดตาม พรุ่งนี้เราจะมากินปลาเผาที่พี่เขาโอนเงินมาให้ซื้อนะจ๊ะ สบายดีจ้า